สวัสดีค่ะน้ำมีดหมอนะคะ วันนี้น้ำมีมีดไซส์ปากกามาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ ด้ามรวมฝัก สี่นิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีด สองสามนิ้วนะคะทุกท่าน รัดด้วยฝาบาท ด้ามไม้ผักฝักไม้นะคะทุกท่าน ค่ะ ค่ะดูความ ดูความเข้มแข็งความศักดิ์สิทธิ์กระทัดรัดนะคะสำหรับพกพา ค่ะ รัดด้วยฝาบาทนะคะวินโตฝาบาท ค่ะ รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันนะคะ ค่ะ มีหลวงพ่อกวย สวยงามค่ะดูเหล็ก ดูเหล็กแต่ว่า สวยงาม หลวงพ่อกวยนะคะทุกท่าน วัดหลวงพ่อกวยวัดสิทธารามนะคะ ค่ะดูความเข้มแข็งสวยงามศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้กระทัดรัดกระทัดรัดสำหรับสำหรับพกพา ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะบูชาไปติดตัวพกไปไหนมาไหนสะดวกนะคะ ค่ะ สวยงามเข้มขลัง พกไปไหนมาไหนและจะได้อุ่นใจนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อกวยท่านศักดิ์สิทธิ์ ปราบพวกผีปีศาจหรือว่าลมพัดลมเพ หรือว่าคนโดนของนะคะ ค่ะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายพกติดตัวหรือว่าพกติดรถขับรถไปไหนมาไหนนะคะ ท่านคุ้มครองรักสมรักษา ความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังของหลวงพ่อกวย ค่ะสวยงามกระทัดรัดนะคะใบเฉพาะใบนี้หนามากนะคะ ค่ะทุกท่านเห็นชัดไหมคะลาย ดูมวลสารแน่นหนานะคะ ค่ะท่านใด มีใจรักนะคะโทรมาสอบถามทักทายคุยกันได้นะคะทุกท่าน เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้าห้า อ๋อศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หก เก้า สอง แปดนะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอตัว ลาไปก่อนนะคะเจอกันในคลิป ต่อต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านกด เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะกด subscribe กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ